ปัญหาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่มีใครเดินบนโลกนี้โดยไม่เคยพบอุปสรรค แต่สิ่งที่ทำให้ชีวิตหนักหรือเบา ไม่ใช่จำนวนของปัญหา แต่อยู่ที่ใจเราเข้าไปแบกมันไว้มากแค่ไหน ธรรมะจึงสอนให้เผชิญปัญหาด้วยสติ ไม่หลบหนี และไม่ยึดติด สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาชวนกันพิจารณาธรรมะในหัวข้อ ไม่หนีปัญหา แต่ไม่แบกปัญหา ในทางธรรม พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรารู้เท่าทันทุกข์ ไม่ใช่หนีทุกข์ เมื่อปัญหาเกิดขึ้น หน้าที่ของเราคือ ดูมันอย่างมีสติ รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แก้ไขในส่วนที่แก้ได้ ทำเหตุให้ถูกต้อง แล้วปล่อยผลให้เป็นไปตามเหตุปัจจัย การไม่หนีปัญหาคือการยอมรับความจริงของชีวิต แต่การไม่แบกปัญหา คือการไม่เอาใจไปจมอยู่กับความกังวล ไม่คิดซ้ำ คิดซ้อน จนใจหนักและเหนื่อยเกินเหตุ เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ที่เหลือวางใจเป็นกลาง เมื่อใจไม่แบก ปัญหาก็ยังอยู่ แต่ใจเราเบาขึ้น เมื่อใจเบา สติก็ชัด ปัญหาที่เคยดูใหญ่ ก็จะค่อยๆเห็นทางออกด้วยปัญญา นี่แหละครับ ธรรมะที่ทำให้เราอยู่กับปัญหาได้ โดยไม่ทุกข์ไปกับปัญหา ไม่หนีปัญหา แต่ไม่แบกปัญหา คือหัวใจของการมีชีวิตอย่างรู้เท่าทัน เพราะคนจำนวนมากไม่ได้ทุกข์เพราะปัญหาโดยตรง แต่ทุกข์เพราะใจเข้าไปกอดปัญหาไว้แน่นเกินไป แน่นจนลืมหายใจ แน่นจนลืมดูใจตัวเอง ทั้งที่ปัญหาเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย แต่ใจเราเผลอทำให้มันหนักกว่าความจริงหลายเท่า ชีวิตไม่เคยสอนให้เราหลบเลี่ยงสิ่งที่เกิดขึ้น พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ปิดตาเมื่อทุกข์มาเยือน แต่ทรงสอนให้เปิดใจด้วยสติ เห็นปัญหาตามที่มันเป็น ไม่เติมอารมณ์ลงไป ไม่เอาความกลัว ความโกรธ ความกังวล ไปผสมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า การไม่หนีปัญหาคือการยืนอยู่กับความจริงอย่างสงบ รู้ว่าขณะนี้มีเรื่องต้องจัดการ มีสิ่งต้องแก้ไข ก็ทำไปตามกำลังปัญญา ทำด้วยใจที่ไม่ตื่นตระหนก ไม่ผลักไส ไม่โทษตัวเอง ไม่โทษใคร เพราะการโทษไม่เคยทำให้ปัญหาคลี่คลาย มีแต่ทำให้ใจมืดลงเรื่อยๆ ส่วนการไม่แบกปัญหา คือการรู้จักวางใจให้ถูกที่ถูกทาง แยกให้ออกว่าอะไรคือหน้าที่ อะไรคืออารมณ์ หน้าที่คือสิ่งที่ควรทำในปัจจุบัน แต่อารมณ์คือสิ่งที่ใจเผลอสร้างเพิ่มขึ้นมาเอง ถ้าเราเผลอเอาอารมณ์ไปแบกไว้ ปัญหาหนึ่งเรื่องจะกลายเป็นภาระหลายเรื่องทันที พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า ทุกข์เกิดจากความยึดมั่นถือมั่น ยึดว่าปัญหานี้ต้องเป็นแบบนั้น ยึดว่าชีวิตไม่ควรเจอเรื่องนี้ ยึดว่าถ้าไม่เป็นอย่างใจคิดแล้วจะอยู่ไม่ได้ ความยึดนี่แหละที่ทำให้ใจหนัก ทั้งที่เหตุการณ์ยังไม่หนักเท่าใจที่แบกมัน เมื่อมีสติรู้ทัน ใจจะเริ่มคลายออกเอง เราจะเห็นว่าปัญหาก็เป็นเพียงสภาพหนึ่ง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็เปลี่ยนไป ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดกาล แม้แต่ความทุกข์ที่เรากลัวที่สุด ถ้าไม่ไปกอดมันไว้ด้วยความคิดซ้ำๆ มันก็ไม่สามารถทำร้ายใจเราได้นาน คนที่ไม่หนีปัญหา แต่ไม่แบกปัญหา จึงเป็นคนที่เข้มแข็งอย่างสงบ ไม่ใช่แข็งเพราะฝืน แต่แข็งเพราะเข้าใจ เข้าใจความจริงของชีวิต เข้าใจธรรมชาติของใจ ทำเหตุให้ดีที่สุดในวันนี้ แล้วปล่อยผลให้เป็นไปตามทางของมัน ใจจึงเบา แม้ชีวิตจะยังมีเรื่องให้เดินต่อไปเรื่อยๆ เมื่อใจเริ่มเข้าใจธรรมะมากขึ้น เราจะค่อยๆเห็นความต่างระหว่างการรับรู้กับการจมอยู่ ปัญหาเข้ามาให้รับรู้เพื่อใช้ปัญญา ไม่ได้เข้ามาให้เอาอารมณ์ไปผูกติด พระพุทธเจ้าจึงทรงสอนเรื่องสติเป็นหลัก เพราะสติทำให้ใจอยู่กับปัจจุบัน ไม่ไหลไปอดีตด้วยความเสียใจ ไม่พุ่งไปอนาคตด้วยความหวาดกลัว เมื่อใจอยู่กับปัจจุบัน ปัญหาจะถูกมองอย่างตรงไปตรงมา ไม่มีการขยาย ไม่มีการแต่งเติม เห็นแค่สิ่งที่ควรทำในขณะนี้เท่านั้น ใจที่มีสติจะรู้ทันทันทีเมื่อความคิดเริ่มจะพาไปแบก พาไปกังวลเกินเหตุ พาไปจมกับคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ และเมื่อรู้ทัน ใจก็จะหยุดเองอย่างนุ่มนวล ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องฝืน ธรรมชาติของใจเมื่อเห็นโทษของการแบก ก็จะค่อยๆคคลายออก ปัญหาหลายอย่างในชีวิตไม่ได้ต้องการคำตอบมากมาย แต่ต้องการใจที่นิ่งพอจะมองเห็นทาง ถ้าใจร้อน ทางออกก็จะยิ่งเลือน ถ้าใจหนัก ทางแก้ก็จะยิ่งไกล พระพุทธเจ้าจึงทรงเน้นการเจริญปัญญาควบคู่กับความสงบ ไม่ใช่คิดหนี แต่คิดอย่างไม่หลง ไม่ใช่ปล่อยปละ แต่ปล่อยวาง วางในสิ่งที่เกินหน้าที่ของใจ เพราะหน้าที่ของใจคือการรู้ ไม่ใช่การแบก เมื่อเราเริ่มฝึกแยกหน้าที่ของใจออกจากภาระของชีวิต ใจจะเริ่มมีพื้นที่หายใจ แม้จะอยู่ท่ามกลางเรื่องหนัก ก็ยังมีความเบาแทรกอยู่ภายใน และความเบานี้เองจะค่อยๆเปลี่ยนวิธีที่เรามองปัญหาทั้งหมดในชีวิต โดยที่เราไม่ต้องหนีไปไหนเลย เมื่อใจมีพื้นที่มากขึ้นจากการไม่แบกเกินจำเป็น ความเข้าใจในธรรมชาติของทุกข์จะเริ่มชัดขึ้น เราจะเห็นว่าทุกข์ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ล้วนๆ แต่เกิดจากการปรุงแต่งของใจที่เข้าไปตีความ เข้าไปตัดสิน เข้าไปเร่งรัดให้ทุกอย่างต้องจบเร็วตามใจอยาก พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องอริยสัจเพื่อให้เห็นว่าทุกข์มีเหตุ และเหตุของทุกข์ไม่ใช่โลกภายนอก แต่คือความอยากให้สิ่งต่างๆเป็นอย่างอื่น เมื่อใจยังอยาก ใจก็ต้องแบก แต่เมื่อใจเริ่มรู้ทันความอยาก การแบกจะค่อยๆลดลงเอง การไม่หนีปัญหาจึงไม่ใช่การฝืนทน แต่คือการยอมรับความจริง โดยไม่เติมความอยากเข้าไป ยอมรับว่าขณะนี้เป็นอย่างนี้ และใช้ปัญญาดูว่าควรทำอะไรต่อไป ไม่ใช่คิดว่าทำไมต้องเป็นฉัน ไม่ใช่คิดว่าทำไมไม่จบเสียที ความคิดเหล่านี้ดูเหมือนธรรมดา แต่แท้จริงแล้วเป็นเชือกที่มัดใจไว้แน่น ใจที่ถูกมัดย่อมเคลื่อนไหวลำบาก มองอะไรก็หนักไปหมด พระพุทธเจ้าจึงทรงชี้ให้เห็นความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง เพื่อให้ใจคลายการยึด เพราะเมื่อเห็นชัดว่าสิ่งใดก็เปลี่ยน ใจก็จะไม่ลงทุนแบกสิ่งนั้นไว้นาน ปัญหาที่เกิดขึ้นวันนี้ไม่ได้มีหน้าที่อยู่กับเราตลอดไป มันมีหน้าที่เพียงสอนบางอย่างแล้วก็ผ่านไป แต่ถ้าใจไม่ยอมปล่อยให้มันผ่าน ใจก็จะเป็นผู้ทุกข์ต่อเอง การฝึกไม่แบกปัญหาจึงเป็นการฝึกปล่อยใจให้อยู่กับความจริงที่กำลังเปลี่ยน ไม่ยึดสิ่งใดเป็นตัวตน ไม่ยึดสถานการณ์ใดเป็นของเราอย่างถาวร เมื่อไม่ยึดใจก็ไม่ต้องแบก และเมื่อไม่แบก ใจก็พร้อมจะเดินต่อไปอย่างมีสติและความเข้าใจ ในความเป็นจริงของการปฏิบัติธรรม การไม่แบกปัญหาไม่ได้หมายความว่าใจจะเฉยชา หรือไม่รู้สึกรู้สา แต่หมายถึงการรู้สึกโดยไม่ถูกความรู้สึกครอบงำ ใจยังรับรู้ความเจ็บ ความกดดัน ความไม่สบายใจ แต่ไม่ปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นกลายเป็นตัวกำหนดทิศทางชีวิตทั้งหมด พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ดูเวทนาเพียงว่าเป็นเวทนา ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เมื่อความไม่สบายใจเกิดขึ้น ก็รู้ว่าไม่สบายใจ แต่ไม่ตามต่อด้วยความคิดว่าใจฉันแย่ ชีวิตฉันพัง ทุกอย่างคงไม่ดีอีกแล้ว ความคิดต่อเนื่องเหล่านี้เอง คือการแบกที่ละเอียดและหนักมาก ใจที่มีสติจะหยุดอยู่แค่การรู้ รู้แล้ววาง วางแล้วทำหน้าที่ต่อ หน้าที่คือการดำเนินชีวิตด้วยศีล ด้วยความไม่เบียดเบียน ด้วยความรับผิดชอบในสิ่งที่ควรทำ โดยไม่เอาภาระของโลกทั้งใบมาใส่ไว้ในใจดวงเดียว เมื่อใจไม่ทำตัวเป็นศูนย์กลางของทุกอย่าง ความกดดันก็จะลดลงอย่างที่ไม่ต้องพยายาม เราจะเริ่มเห็นว่าหลายเรื่องไม่จำเป็นต้องคิดให้จบในวันนี้ หลายคำถามไม่จำเป็นต้องมีคำตอบทันที พระพุทธเจ้าทรงย้ำเสมอว่า ความหลุดพ้นเกิดจากการรู้ตามความเป็นจริง ไม่ใช่จากการคิดจนหมดทุกความสงสัย เมื่อใจยอมรับความไม่สมบูรณ์ของชีวิต ยอมรับว่าทุกอย่างดำเนินไปตามเหตุปัจจัย ใจก็จะเลิกแบกความคาดหวังที่เกินจริง และเมื่อไม่มีความคาดหวังหนักๆมาค้ำอยู่บนใจ ปัญหาที่เคยดูเหมือนภูเขา ก็จะค่อยๆเหลือเพียงทางเดินที่ต้องก้าวไปทีละก้าว ด้วยใจที่ยังสงบพอจะเห็นทางข้างหน้าได้อย่างชัดเจน ใจจะเริ่มเห็นความจริงอีกชั้นหนึ่งว่า หลายครั้งที่เรารู้สึกว่าปัญหาหนัก ไม่ใช่เพราะปัญหานั้นซับซ้อน แต่เพราะใจต้องการควบคุมทุกอย่างให้เป็นไปตามใจคิด พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นความจริงของความควบคุมไม่ได้ ว่าสิ่งทั้งหลายไม่อยู่ในอำนาจบังคับ แม้เราจะตั้งใจดีเพียงใด ผลก็ยังขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยอีกมากมาย เมื่อใจยอมรับข้อนี้อย่างแท้จริง ความฝืนจะค่อยๆหายไป และการฝืนคือรากของความเหนื่อยล้า ใจที่ฝืนจะพยายามแบกทั้งสิ่งที่ควรทำและสิ่งที่เกินอำนาจ แต่ใจที่เข้าใจธรรมะจะเลือกทำเฉพาะสิ่งที่เป็นเหตุ แล้ววางสิ่งที่เป็นผล ไม่ใช่วางเพราะยอมแพ้ แต่วางเพราะเห็นความจริง การวางเช่นนี้ทำให้ใจยังมีพลัง ไม่หมดแรงกลางทาง เพราะพลังใจไม่ได้ถูกใช้ไปกับการกังวลล่วงหน้า เมื่อไม่กังวลล่วงหน้า ปัญญาจะทำงานได้เต็มที่ เราจะเริ่มตอบสนองต่อสถานการณ์ด้วยความเหมาะสม ไม่ใช่ด้วยอารมณ์สะสมจากอดีต พระพุทธเจ้าทรงเน้นความสำคัญของปัจจุบันขณะ เพราะในปัจจุบันนี้เองที่เหตุใหม่ถูกสร้าง ถ้าใจอยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ การกระทำก็จะตรง คำพูดก็จะพอดี การตัดสินใจก็จะไม่เอียงไปตามความกลัวหรือความอยาก ใจที่ไม่แบกปัญหาจึงไม่ใช่ใจที่นิ่งเฉย แต่เป็นใจที่พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์อย่างไม่สั่นคลอน แม้จะมีแรงกดดันเข้ามา ใจก็ยังตั้งมั่นอยู่กับหลักธรรม ไม่ถูกดึงไปตามอารมณ์ที่ผันผวน และในความตั้งมั่นนี้เอง ชีวิตจะเริ่มมีความสมดุล ระหว่างการเผชิญหน้าและการวางใจ ระหว่างการรับผิดชอบและการไม่เอาทุกอย่างมาเป็นภาระของใจดวงเดียว เมื่อใจเริ่มตั้งมั่นเช่นนี้ เราจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อนภายใน จากเดิมที่ใจเคยรีบตัดสินว่าเรื่องนี้ดีหรือร้าย ถูกหรือผิด ใจจะเริ่มหันมาดูด้วยความเป็นกลางมากขึ้น พระพุทธเจ้าทรงสอนทางสายกลาง ไม่เอนเอียงไปสุดโต่งทั้งด้านเพลิดเพลินและด้านกดข่ม การไม่แบกปัญหาก็อยู่บนหลักเดียวกัน ไม่ปล่อยใจไหลไปตามอารมณ์จนขาดสติ และไม่กดใจให้แข็งกระด้างจนขาดความเมตตา ใจจะเรียนรู้ที่จะรับฟังสถานการณ์อย่างสงบ ฟังทั้งเสียงภายนอกและเสียงภายใน โดยไม่รีบตอบโต้ ไม่รีบปกป้องตัวตน เพราะเมื่อใจไม่ยึดตัวตนเป็นศูนย์กลาง ปัญหาหลายอย่างจะคลี่คลายโดยไม่ต้องใช้แรงมาก พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า ความขัดแย้งจำนวนมากเกิดจากอัตตา จากความรู้สึกว่า ฉันต้องได้ ฉันต้องถูก ฉันต้องไม่แพ้ อัตตานี้เองที่ทำให้ใจแบกเกินจำเป็น เมื่อใจฝึกเห็นอัตตาตามความเป็นจริง เห็นว่าเป็นเพียงสภาพหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วดับไป ใจก็จะไม่ต้องคอยปกป้องมันตลอดเวลา ความผ่อนคลายจะเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องแสวงหา เราจะเริ่มตอบสนองต่อปัญหาด้วยความอ่อนโยนแต่มั่นคง อ่อนโยนต่อใจตัวเองและมั่นคงในหลักธรรม ไม่ปล่อยให้ความรู้สึกชั่ววูบมาชี้นำการกระทำ เพราะพระพุทธเจ้าทรงเตือนว่า การกระทำที่ออกจากอารมณ์ ย่อมนำผลที่หนักตามมา แต่การกระทำที่ออกจากสติและปัญญา แม้จะยากในตอนต้น กลับทำให้ใจเบาในระยะยาว เมื่อใจเริ่มเห็นผลเช่นนี้ซ้ำๆ ความเชื่อมั่นในธรรมะจะค่อยๆฝังลึก ไม่ใช่ความเชื่อจากการฟัง แต่เป็นความเชื่อจากการเห็นจริงในใจ และความเห็นจริงนี้เอง จะทำให้เรายืนอยู่ท่ามกลางปัญหาได้อย่างสงบ โดยไม่ต้องหนี และไม่ต้องแบกจนใจอ่อนล้า เมื่อการเห็นจริงภายในเริ่มมั่นคงขึ้น ใจจะไม่หวั่นไหวกับปัญหาเหมือนที่ผ่านมา ไม่ใช่เพราะปัญหาหายไป แต่เพราะใจไม่หลงเข้าไปเป็นปัญหาเสียเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้จักแยกกายออกจากใจ แยกเหตุการณ์ออกจากความคิด เมื่อแยกได้ชัด ใจก็จะทำหน้าที่ของใจคือรู้ไม่ใช่แบก ชีวิตภายนอกอาจยังต้องแก้ไข ต้องตัดสินใจ ต้องรับผลของการกระทำ แต่ชีวิตภายในจะไม่วุ่นวายเหมือนเดิม ความทุกข์ที่เคยทับซ้อนกันหลายชั้น จะค่อยๆเหลือเพียงสิ่งที่ต้องจัดการตรงหน้า และเมื่อจัดการด้วยสติ ทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายตามเหตุปัจจัย ใจที่ไม่แบกปัญหาจะไม่เร่งรัดชีวิต ไม่กดดันตัวเองให้ต้องเก่ง ต้องทัน ต้องสมบูรณ์ แต่จะค่อยๆเดินด้วยความรู้เท่าทัน ยอมรับความจริงของความไม่เที่ยง ความไม่แน่นอน และความควบคุมไม่ได้ของสรรพสิ่ง การไม่หนีปัญหาจึงไม่ใช่ความแข็งกร้าว แต่เป็นความกล้าหาญของใจที่ยืนอยู่กับความจริง ส่วนการไม่แบกปัญหาก็ไม่ใช่ความละเลย แต่เป็นปัญญาที่รู้ว่าการแบกเกินหน้าที่ มีแต่ทำให้ใจอ่อนแรงและมองไม่เห็นทาง เมื่อใจเรียนรู้จะทำเหตุให้ถูก วางผลให้เป็นไป ความสงบจะค่อยๆแทรกซึมเข้ามาในชีวิตประจำวัน แม้จะยังมีเรื่องมากระทบ ใจก็ไม่ฟุ้งซ่านเหมือนเดิม และนี่คือหัวใจของธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงมอบไว้ให้เรา ให้ใช้ดำเนินชีวิตท่ามกลางโลกที่ไม่แน่นอน ด้วยใจที่มั่นคงและเบา ไม่หนีปัญหาคือการยอมรับความจริงด้วยสติและปัญญา ไม่แบกปัญหาคือการไม่ยึดอารมณ์และความคิดมาถ่วงใจ ทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดในปัจจุบัน แล้ววางใจให้เป็นกลางต่อผลที่จะเกิดขึ้น เมื่อทำได้เช่นนี้ ชีวิตอาจยังมีคลื่น แต่ใจจะไม่จมไปกับคลื่นนั้น และจะค่อยๆพบความสงบที่แท้จริงภายในตนเอง ก่อนจากกันในวันนี้ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ตั้งใจรับฟังธรรมะจนจบ ขออำนาจคุณพระรัตนตรัยดลบันดาลให้ทุกท่านมีสติที่มั่นคง มีปัญญาที่สว่าง ไม่หนีปัญหาเมื่อปัญหามา และไม่แบกปัญหาจนใจหนักเกินไป ขอให้ทุกท่านพบความสงบในทุกย่างก้าวของชีวิต สาธุ